สวัสดีครับ จากช่องชอช้างมิวสิก Official ช้างสามเฟสเช่นเดิมครับ อ่า ก่อนสิไปงานก็เดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ อ่ามื้อนี้การกล้วยอีไป มื้อนี้การกล้วยอีไปอำเภอลมสักครับมื้อนี้การกล้วยไปอำเภอลมสักกะล้างซะก่อนครับมอมเมาคักหลายครับสองกากฝนตก หลายมื้อ ก็เลยต้องได้ล้างซะก่อนล้างแต่ตีสี่ว่ะโซเฟอร์เพียกล้างแต่ตีสี่พุ่นมันมอมหลาย มอมคักหลายเลยล้างยาก ขี้ตมมันติดนะคักเนาะ
ติดแบบแห่งแห่งติดเลยอ่ะ
มันแห้งติดแล้วเป็นขี้ตมเลยอะมันไหลมันมัน
มันโดน
มันมันโดน บ่แม่นดอกเข้ามาค่ำๆเขาบ่เอาน้ำฉีด
เนี่ย
ที่จริงที่จริงอ่ะ รถอะครับ ถ้าฝนตกถ้ามีฉี่ฉี่ตมฉี่ดินนะฮะ พอตอนเปียกอยู่เนี่ยกลับฮอดว่ามาฮอดบ้านน่ะเอาน้ำฉีดเลย น้ำฉีดให้
มีกี่ตัวมันเตี้ย
ให้ฉี่ตม
มันก็มีแต่คาบเตี้ยไอ้คาบเตี้ย
เออมันก็จะเป็นคราบไปซื้อยามล้างมันจังล้างง่าย
แต่มันกี่คนเกาะ
เอออันนี้มาฮอดมื้อนั้นมาฮอดบ้านก็ มาฮอดบ้านก็ตีเอ้ยฮอดหกทุ่มเนาะ หกทุ่มแล้วก็เมียซั่นแหล้ว ขี่รถหลายอ่ะเมียก็ ไปบ้านซั่นแหล้วนอนซั่นแหล้วบ่ได้ล้างก็บัดนี้ มื้อวานนี่ก็บ่ได้ล้างก็ฟ้าวไปงานอีก มอมเมาซั่นแล้วบัดนี้ เป็นขี้ตมเลยครับพี่น้องเป็นขี้ตมเลย ล้างยากเติบเด้อรถเนี่ยถ้าปล่อยมันขี้ตมเป็นขี้ตมติดอะ ถ้าบ่ล้างก็บ่เป็นตาเบิ่งบัดทีนี้
ไม่สวยไม่หล่อ
ยังยืนพิงก็บ่ได้แล้ว
นี่ตรงซีเราเต็มมา
เมื่อวานนี่แหละเป็นตาอายเพิ่นหลายวานเนี่ย ไปจอดเล่นซะแหม
ทั้งบนล่างตรงซื้อเต็มตรงซื้ออะ
ตัวหนังสือเต็มอะยะแล้วจักอิหยังจักงัวจักควายจัก
จักจักเบือโทจักรักจักเน่อะไรนี่บุ
แม่น เออ
เต็มเลย
อะยะแล้วข้างรถอะมีแต่มีแต่ตัวหนังสือแล้วเขาเขียนใส่อะ ย่างใกล้ก็บ่ได้รถอะถ้าบ่ได้ล้างอะ โอ้ยหอมเมาเพราะปานนี้ยัง อืมครับ ก่อนออกงานก็ต้องล้างครับ มันจังอีหล่อเพราะซั่น มันก็สิให้โพดก็อายเพิ่นครับ อายเพิ่นไปทางไกลก็ให้มันเหลี่ยมๆไปเนี่ยจักหน่อย มันบ่เหลี่ยมหลายก็เหลี่ยมจักหน่อยก็ยังดี ครับใกล้แล้วแล้วล่ะ นัด นัดอันทีมงานว่าหกโมงเช้าซั่น ล้างตั้งแต่ตีสี่กว่าพุ่นยังบ่ทันได้แล้วอยู่เข้าไปนี่
โอ้ยยังขึ้นกันล่างบนหัวเดี๋ยวครับว่า
มันบ่เห็นหุ่งใต้ไฟล้างเนาะ
เดี๋ยวครับโอ้ล่างเขาจะไหนล่างมาหล่อนมีไว้ละ
อืม นี่ครับบรรยากาศรอบๆบ้านครับบรรยากาศรอบๆบ้านสวนก็บ่ได้เข้าเลยพี่น้อง นี่ก็ได้ออกไปบ้าน นี่ก็จักหน่อยก็ได้ออกไปแล้ว บัดนี้ก็ มื้อแลงก็ฮอดบ้านก็สิบ่ห้าหกทุ่มคือเก่าหรือสิ่ง
เขาเลิกสี่โมงเด้อ
สี่โมงวะ
สี่โมงเนี่ยบ่ายโมงเนี่ย
เออสี่โมงสี่โมงก็ฮอดบ้านก็สิประมาณหกโมง
ค่ำๆหน่อย
ทุ่มกว่าสองทุ่มพุ่นละ ฮอดบ้านรถทางนี่แล่นยากเด้ยามนั่นน่ะทางมีแต่ทางเขาเฮ็ดทางเนาะ ทางขึ้นไปทางพุ่นมันแล่นยากกว่าบ้านเราเด้ นี่ครับใกล้อีแล้วแล้วล่ะ ล้างเนี่ย บ่ล้างก็บ่คือ นี่ครับบรรยากาศก่อนไปงาน บรรยากาศก่อนไปงานหลังคาก็บ่แล้วจักเที่ย จักหน่อยสิได้ขึ้นโครงหลังคาแล้วครับพี่น้อง มีหม้องอยู่หม้องเซาหม้องเฮ็ดงานคือรถน่ะเป็นหยังบ่เฮ็ด เป็นหยังยังบ่ขึ้นโครงจักเที่ยก็ญ้อนให้เขาเฮ็ดรอให้เขาเฮ็ดโครงหลังคาแล้วครับให้เขาขึ้นโครงหลังคาแล้วจั่งสิเอารถ ออกมาเฮ็ดโครง มาเฮ็ดพื้นเฮ็ดโครงเพราะว่า สิให้ช่างซุมเฮ็ดหลังคานี่ล่ะเฮ็ดเฮ็ดโครงสร้างรถซอยอะครับ ให้เขาเฮ็ดซอย พาเขาเฮ็ด เพราะเขาเฮ็ดบ่เป็นต้องพาเขาเฮ็ดครับขึ้นโครงรถเจ้าของ ก็พอดีกับรถลูกค้าก็สิเข้ามาพอดี รถเอ่อ เสียงวิหกรถแห่เสียงวิหก นะครับ กำลังออกกำลังเอ่อเพ่นสี ก็อีซ่าเนี่ย ลางเที่ยก็ลางคนก็บ่เข้าใจว่าคือซ่าแท้จังซั่นจังซี้มันหลายขั้นตอนครับพ่อแม่พี่น้องมันหลายขั้นตอนครับการเฮ็ดรถแห่น่ะมันหลายขั้นตอน เฮ็ดเร็วๆน่ะเฮ็ดได้แต่ว่าคันลวกก็บ่เอาครับบ่เอาต้องดีครับ ระบบเสียงคือกันถ้าขึ้นลวกๆก็บ่เอาครับ ขึ้นไปแล้วก็ให้มันจบ อย่าให้เขาเว้านำก้นอย่าให้เขาว่าน้ำก้นบ่ดีจังซั่นจังซี้บ่เอาผมบ่มัก บ่อยากได้ยินคำเว้านำก้น เออต้องเฮ็ดแล้วต้องดีครับแม่นบ่ดีเนาะแม่นบ่ดีดีหน่อยก็ดีหลายแม่นบ่ดีหลายก็ดีหน่อย โอ้พ่อใหญ่เพียกบูแท้เนาะพ่อใหญ่เพียกเนาะ นะครับ เพราะว่าสิขึ้นเครื่องที่ขึ้นระบบจากน้อยนี่ก็สิได้ขึ้นระบบเอ่อของ เอ่อรถแห่น้ำวิหกเสียงวิหกนั่นแหละครับ เอ่อตอนแรกเพิ่นก็บ่ให้บ่ให้ออกสื่อ ก็เลย ก็เลยเฉยๆไว้ บัดนี้เพิ่นโพสต์แล้วเขาก็ เอ่อออกสื่อได้ครับออกสื่อได้น้ำวิหกก็ชุด เซตเดียวกันกับเอ่อรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับรถไอ้รถถึงรถถึงเอ่อเครื่องเสียงเครื่องเสียงเซตเดียวกันกับ รถแห่ลำแพนเต้ยเสด็จเซตเดียวกันครับ เป็นเซตเดียวกันเลย เฮ็ดให้เพิ่นครับเพิ่นก็ หลังคันบางคนบางท่านบางบางคณะ เพิ่นก็บ่ให้ ออกสื่อเพิ่นก็ให้อุดไว้ก่อน เอ่อคันยามมันเฮ็ดแล้วแล้วก็ยังค่อยเอ่อเปิดตัวทีเดียวเลยจังซี่ก็มีครับหลายหลายคันอยู่ครับหลายหลายเจ้าอยู่ที่ที่ที่ค้างไว้นี่ครับเนี่ย ออกสื่อบ่ได้ก็บ่ออกนะครับก็ของถ้า ออกทีเดียว อ่า การกล้วยก็จอดอยู่โดนทะบุงานได้เฮ็ด พี่น้องก็ถามว่าเฮ็ดขึ้นโค้งยังขึ้นโค้งยัง ยามใดสิขึ้นโค้งเอาขึ้นแท้แล้วครับขึ้นแท้ ตอนนี้ก็ ไปงานซะก่อน ช่วงขึ้นโค้งรถ ช่วงเฮ็ดงานให้ลูกค้าก็รถเข้ามาแล้วปั๊บก็อีให้โซเฟอร์ซิ่งละไปเปิดให้ ก็ที่หาคนมาขับรถแล้วก็ให้โชเฟอร์ซิ่งไปเปิดเปิดเปิดบ่ยากดอกก็เปิดสวิตช์เปิดวอลลุ่มก็ดังรถบ่ได้เฮ็ดหยัง มีก็บ่ได้มีมีใครให้แล้วครับดนตรีก็ชุดเก่าบ่เป็นหยัง เล่นได้คือเก่า ตึมต่ำคือเก่าล่ะ ว่าทุกอย่างมันลงตัวแล้วนี่ครับจักหน่อยก็ได้ขึ้นโครงหลังคาพอได้มีหม่องเฮ็ดส่วนห่ม มีหม่องนั่งหม่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ไปงานก็ ไปงานหนึ่งสองงานก็มาซื้อเหล็กไว้นั่นแหล้วพี่น้อง ไปซื้อเหล็กตุนไว้เมื่อวานนี่ก็เมื่อวานนี่ก็ไปซื้อเหล็ก มาอีก ครับซื้อเหล็กมาอีก มาเฮ็ดไอ้ เขาถักเหล็กถักหยัง ทัดเฮ็ดหยังใส่ พอได้มีหม่องอยู่หม่องเซาหม่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหม่อง ต่อไปนี้ก็สิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งทุกมื้อซุมื้อซุมื้อซุมื้อ พอได้ ติดตามครับตอน ช่วงที่ผ่านมาก็ ยากหาคอนเทนต์เฮ็ดคอนเทนต์ก็คิดยากครับพี่น้องอยากเฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดอกครับมันยุ่งมันยากไหม ก็เลยบ่ได้เฮ็ดครับนี่ อ่ะมึงบรรยากาศ จักหน่อยก็สิได้ออกบ้านเร็ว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 เขาถ่าแล้วอยู่ลงต้มถ่าแล้วแกงลงต้ม เออบ่แม่นแกงลงต้มมื้อนี้เป็นแกงเป็นแกงขี้เหล็กใหญ่เด้ มื้อนี้เป็นแกงขี้เหล็กใหญ่ โชเฟอร์เปียกล้างรถนี่เหลี่ยมม่องแล้ว ทั้งล้างทั้งเช็ดทั้งถูอยู่เห็นดิ นี่ครับ เอาแล้วแถบเหลืองๆน่ะบ่ซื้อมาใส่ง่ายหรือ แถบเหลืองๆไหม แถบเหลืองบ่ซื้อมาใส่ง่ายดิ โอ้ยไปซื้อเขาไปซื้อเองเลยดอก มื้อใดนั่นน่ะ ซื้อมาติดให้มันแล้ว บรรยากาศ เครื่องปั่นกัน ได้ยังบ่ทันได้ครบหรอกครับพี่น้องอีกหลายตัวอยู่สิได้ไปหามาให้ลูกค้าอีกยังยังบ่ทันมีลงบ่มีไอ้ เวลาลงไปหาเลย ลงไปเบิ่งเองไปติดเครื่องเบิ่งเองครับเครื่องปั่นก็ได้เอามาใส่รถให้ลูกค้า ชีวิตของคนทำงานครับคนทำงานตื่นเช้า นอนดึกตื่นเช้า ครับ เอา ถ่ายคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก่าแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ